ครับก็กราบสวัสดี พี่ๆน้าๆนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับผม นะครับ ตอนนี้นะครับเยาฟิชชิ่งก็ได้มารอรับหลวงปู่ชื่นนะครับผม นะครับ ตอนนี้กำลัง รอกันอยู่นะครับ ที่วัดโศกขามป้อม ครับสถานการณ์ก็คึกคืนนะครับผม นะครับ สถานการณ์ก็ยังคึกคืนนะครับ เรื่อยๆนะครับ ยังรอหลวงตาอยู่ที่ทางเข้าวัดบ้านโศกขามป้อมนะครับตำบลเสาธงชัยนะครับผมนะครับ บรรยากาศก็เป็นใจนะครับครึ้มนะครับผมนะครับครึ้มนะครับผม นี่นะครับบนบรรยากาศนะครับ ข้างถนนนะครับก็จะเป็น นะครับตามสายเลยนะครับผม ก็จะมีคนนั่งรอนะครับ นั่งรอตามถนนเลยนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศยังคึกคืนอยู่นะครับ
ใจไม่รับนะ ของฝั่งนี้เลย ตั้งหน้าเจ้าของเลยของใครครับ ไปตั้งหน้าเจ้าของครับ แล้วก็กองไปที่เดียวกันตรงไหนก็ได้
เป็นไงมาเด้อ เดี๋ยวให้คุณนั่ง
นี่นะครับ หลวงตาชื่นก็จะมาพักอยู่ วัด นะครับบ้านโศกขามป้อมตำบลเสาธงชัยนะครับผมนะครับ บรรยากาศก็คึกคืนนะครับ ตอนนี้นะครับ ยังไงก็นะครับ รอหลวงตานะครับ ในช่วงรอหลวงตากันอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับผม นะครับ บรรยากาศนะครับ กำลังรอนะครับผม
ต่างว่า
นะครับ มีพี่น้องนะครับ เจอเต่า ข้ามทางนะครับ ว่า มีหวยไหม
บ่นะมันเป็น
เอามา30ใบน่ะ
เราเก็บได้หมองรถนี่รถมานี่
นะครับหลวงตาก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ได้ใช่ไหม เอาเดี๋ยวผมก็ได้ผมส่งให้
ก็ ลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ครับพรุ่งนี้นะครับ ใครจะมาใส่บาตรก็เชิญได้เลยนะครับ ตื่นตั้งแต่ตี 5นะครับ มาใส่บาตรที่วัดโศกขามป้อมนะครับตำบลเสาธงชัยนะครับ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
อย่าสั่นอย่าสั่นหอบเลยหอบเลย อย่าสั่นอย่าสั่น เอาคนเดียว
วัดเนาะ
ตีห้าตีห้า เขาจะมาใส่บาตรตีห้าเด้อ
หาหมอต่อ ไปที่บ้านมาใส่บาตรเสร็จแล้วก็ไปเมืองต่อไปหาหมอ
นะครับ บรรยากาศก็ ลุล่วงไปด้วยดีนะครับ
อย่าสั่นอย่าสั่นหอบเลยหอบเลย อย่าสั่นอย่าสั่น เอาคนเดียว
วัดเนาะ
ตีห้าตีห้า เขาจะมาใส่บาตรตีห้าเด้อ
หาหมอต่อ ไปที่บ้านมาใส่บาตรเสร็จแล้วก็ไปเมืองต่อไปหาหมอ